ข่าวหลากหลายประเด็นของ Speed News Plus รอชมกันต่อไปค่ะ เมื่อคืนที่ผ่านมาเกิดฝนตกหนักลมแรงในหลายพื้นที่ของกรุงเทพมหานคร เช่นในเขตพื้นที่ตลิ่งชัน พระนครชั้นใน แนวริมแม่น้ำเจ้าพระยาทั้งสองฝั่ง เขตราชเทวี พญาไท ดินแดง ห้วยขวาง จตุจักร หลักสี่ ดอนเมือง บึงกุ่ม ปทุมวัน วัฒนา และเขตคลองเตย พบปริมาณฝนสูงสุดที่เขตสัมพันธวงศ์ 62.0 มิลลิเมตรจากการตรวจสอบพบพื้นที่กรุงเทพชั้นใน เช่นบริเวณย่านปทุมวันและเยาวราช มีน้ำท่วมขังบางจุด รถจักรยานยนต์เครื่องดับ ผู้ขับขี่ต้องใช้วิธีการเข็นหรือจูงรถออกจากพื้นที่ กรณีที่เพจ Facebook ระบุข้อความว่าแก๊งโจ๋ป่วนเมืองพัทยา แว้นก่อความเดือดร้อนไปทั่ว มีทั้งมีดไม้ระเบิดปิงปอง ทั้งลูกตำรวจลูกทหาร มีการพูดว่าผมเด็กผีวันนี้ผมจะมาระเบิดศาลจากนั้นก็ลงมือก่อเหตุทำลายศาลพระภูมิและศาลเจ้าที่ทันที โดยพื้นที่ดังกล่าวเป็นป่ามันสำปะหลังบริเวณใต้ต้นตีนเป็ด พบมีกลุ่มชาวบ้านนำซากศาลพระภูมิศาลเจ้าที่ในสภาพชำรุด ถูกนำมากองทิ้งไว้จนกลายเป็นสุสานซากศาลเจ้าที่ ชาวบ้านบอกว่าน่าจะเป็นฝีมือของกลุ่มวัยรุ่นที่มารวมตัวก่อความเดือดร้อนรำคาญในช่วงเวลากลางคืน โดยวัยรุ่นกลุ่มนี้ชอบจุดประทัดและเบิ้ลเครื่องส่งเสียงดังวอนเจ้าหน้าที่ตำรวจช่วยลงมาเข้มงวดกวดขัน เพราะกลัวว่ากลุ่มวัยรุ่นจะไปทำลายข้าวของจนทำให้เกิดความเสียหายมากไปกว่านี้ หนุ่มพม่าสติแตกร้องโหยหวนในคลองทำเอาชาวบ้านผวานอนไม่ได้ทั้งหมู่บ้าน หม่องฮีโร่ทนไม่ไหวโดดลงน้ำตบสั่งสอน สยบหลอนส่งตำรวจ โดยที่เกิดเหตุพบชายต่างด้าวสัญชาติพม่าอยู่ในอาการเอะอะโวยวายร้องโหยหวนสร้างความรำคาญและความหวาดกลัวให้กับชาวบ้านเจ้าหน้าที่กู้ภัยเจ้าหน้าที่ตำรวจพยายามที่จะเกลี้ยกล่อมให้ขึ้นมาแต่ไม่เป็นผล เจ้าหน้าที่ตำรวจจึงไปสอบถามหาเพื่อนหาญาติที่แคมป์คนงาน เพื่อนๆที่แคมป์คนงานจึงเรียกสมัครพรรคพวก แล้วพากันวิ่งกระโดดลงคลอง ลากตัวผู้ก่อเหตุขึ้นมาจากน้ำ ตบสั่งสอนคนละทีสองที ก่อนลากตัวส่งเจ้าหน้าที่ตำรวจควบคุมตัวไป ตำรวจสน.บางเขนรับแจ้งเหตุรถบรรทุกชนกันมีผู้เสียชีวิต ที่เกิดเหตุพบรถบรรทุกตู้ทึบ4ล้อ สภาพถูกรถบรรทุกตู้ทึบ6ล้อ พุ่งเสยชนท้ายอย่างแรง ใต้ท้องรถตู้ทึบ6ล้อ พบคนขับรถบรรทุกตู้ทึบ4ล้อเสียชีวิตอยู่ สอบถามภรรยาของผู้เสียชีวิตบอกว่าก่อนเกิดเหตุ สามีขับรถเพื่อนำพัสดุไปส่งปลายทางปทุมธานี เมื่อมาถึงจุดเกิดเหตุ ยางล้อหลังขวาแตก จึงจอดรถลงไปเปลี่ยนยางตนก็ยืนอยู่ท้ายรถแล้วก็เปิดไฟจากโทรศัพท์มือถือ คอยโบกมือส่งสัญญาณ ให้รถที่ผ่านไปมาเบี่ยงออกเลนขวา แต่จู่ๆรถบรรทุกคู่กรณีก็ขับพุ่งมาเสยชนท้ายอย่างแรง ส่วนผู้ก่อเหตุก็บอกว่ามองไม่เห็นแสงไฟทำให้รถเบรกไม่ทัน พุ่งชนท้ายรถบรรทุกที่จอดอยู่ เจ้าหน้าที่นำตัวไปสอบสวน พร้อมตรวจสอบกล้องวงจรปิดบนสะพานไว้เป็นหลักฐาน เพื่อดำเนินการตามขั้นตอนของกฎหมาย ราหูเข้าไม่หยุดสำหรับทนายตั้ม เพจดังขุดคลิปที่นายชูวิทย์ออกมาแฉว่าเคยโดนคดีพรากผู้เยาว์โดยเพจดังอีซ้อขยี้ข่าวได้ออกมาโพสต์เฟซบุ๊กระบุว่าใครเอ่ยชื่อณัฐวุฒิทำไมนามสกุลคล้ายทนายดังเชียว ไม่เบานะเนี่ย หรือว่าเคยเปลี่ยนชื่อ เคยถูกจับกุม พิมพ์มือข้อหาพรากผู้เยาว์ มีคนเขาฝากมาถามว่าเมื่อปี 43 มีคดีพรากผู้เยาว์ ทำไมปี 47 ยังได้รับตั๋วทนายความ คดีนี้จบยังไงมาชี้แจงหน่อย ทีมข่าวก็ตรวจสอบเรื่องนี้ไปยังตำรวจ ทราบว่าเป็นเรื่องจริง แต่ทางตำรวจไม่ขอเปิดเผยรายละเอียดในคดี ซึ่งก่อนหน้านี้นายอัจฉริยะก็เคยออกมาพูดถึงเรื่องนี้ด้วยเช่นกัน นายศรีสุวรรณจรรยานายกสมาคมต่อต้านสภาวะโลกร้อน ซึ่งได้รับมอบอำนาจจากประชาชนทั่วประเทศ เดินทางมายื่นฟ้องคณะกรรมการกำกับกิจการพลังงาน คณะกรรมการนโยบายพลังงานแห่งชาติ และคณะกรรมการนโยบายพลังงาน ต่อศาลปกครอง ฐานใช้อำนาจและดุลพินิจโดยมิชอบและละเลยต่อการปฏิบัติหน้าที่ตามกฎหมายที่ให้ต้องปฏิบัติ กรณีออกระเบียบและประกาศรับซื้อไฟฟ้าพลังงานหมุนเวียน เพิ่มเข้ามาในระบบอีก ทำให้ไฟฟ้าล้นประเทศ เพิ่มภาระหนี้สินให้กับประชาชน โดยมองว่าการออกประกาศรับซื้อไฟฟ้าหมุนเวียน เป็นเพียงเล่ห์ฉนของรัฐบาล ร่วมกับนายทุนพลังงาน ในการหาเหตุผลใหม่ๆ เพื่อสร้างโรงไฟฟ้าขึ้นมาขายไฟให้กับรัฐเท่านั้น ทำให้การไฟฟ้าต้องมีภาระในการรับซื้อพลังงานไฟฟ้าหมุนเวียน ทำให้มีต้นทุนค่าไฟฟ้าเพิ่มมากขึ้น และสุดท้ายก็ต้องผลักภาระทั้งหมดมาให้ประชาชนที่ใช้ไฟฟ้าผ่านค่า FT นั่นเอง สนับสนุนข่าวโดยน้ำจิ้มผีบอก น้ำจิ้มอเนกประสงค์ น้ำจิ้มที่ลูกค้าติดใจ คิดจะผลิตเสื้อพิมพ์ลาย พิมพ์งาน DTF DFT ชุดกีฬาเสื้อทีม เสื้อองค์กร ติดต่อสอบถาม 0830706560 สั่งด่วนทำเร็วต้องยอดมงคลสปอร์ต ข่าวหลากหลายประเด็นของ Speed News Plus รอชมกันต่อไปค่ะ